สวัสดีจ้าแม่สิงจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกห้า ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำราคาทองครึ่งสลึงราคาทองหนึ่งสลึงราคาทองสองสลึงบอกค่ากำเนิดประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจินหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออร่าไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่าวันนี้มีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ
ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ บาท สี่สิบ สตางค์ ขายออก สองหมื่นเก้าพัน บาท ประกาศราคาครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาที ราคาครั้งที่หนึ่ง ปรับบวกขึ้นมา ห้าสิบ บาท ทองครึ่งสลึง สามพันห้าร้อยหกสิบสาม บาท ค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาท รวมเป็น สี่พันหกสิบสาม บาท ทองหนึ่งสลึง เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาท รวมเป็น เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท ทองสองสลึงหรือทองห้าสิบสตางค์ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท ค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาท รวมเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ทองหนึ่งบาท สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท รวมค่ากำเนิดเฉลี่ยแล้วเป็น สองหมื่นเก้าพัน บาท ค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาทนะคะ เป็นเพียงค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ทางสมาคมค้าทองคำกำหนดไว้เท่านั้นนะคะ ซึ่งค่ากำเนิดแต่ละร้านนะคะ มีราคาที่แตกต่างกันไป ตรวจสอบกับทางร้านกับทางเจ้าหน้าที่ทางร้านก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ขอบคุณค่ะ